ครับสำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับน่าจะมาจาก2ปัใจจัยใหญ่ๆนะครับปัจจัยแรกคือยุทธศาสตร์ในการจัดหาเรือของกองทัพเรือนะครับแผนพัฒนากําลังรถของกองทัพเรือในมีความต้องการที่ต้องการเรือรบตรวจการขนาดใหญ่ที่มีสิรธิภาพในการที่จะออกไปตรวจการไกลฝั่งนะครับแล้วก็ประกอบกับพระราชดำร,ร,ริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงดำริไว้ในปีพศ .2 อ0ัน 545นะครับว่าเมื่อกองทัพเรือต่อเรือตรวจการชุดต่อ91ได้แล้วก็ควรจะขยายแบบต่อเรือให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นปจัปจจัย2ปัจจัยหลักที่ทําให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ84พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสําหรับการดําเนินการต่อเรือหลวงกระบี่นะครับเราจะแบ่งเป็น2ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับขั้นตอนแรกเป็นการจัดหาแบบซึ่งกองทัพเรือนะครับได้ตั้งกรรมการพิจารณาจัดหาแบบนะครับ ในที่สุดเราก็ได้แบบเรือของบริษัท BAE Surface Fleet ของประเทศอังกฤษนะครับมาเป็นแบบในการต่อในส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะดําเนินการต่อทางกองทัพเรือก็มอบหมายให้อูราชนาวีมหิดลอนยุรเดชเ,เป็นผู้ต่อเรือลํานี้นะครับส่วนจากนั้นก็จะมีบริษัทอุุมเทพนะครับมาร่วมเป็นบริษัทเอกชนนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือมาร่วมในการจัดหา นะครับคือวัสดุอุปกรณ์สำหรับเรือลำนี้และก็ส่งถ่ายเทคโนโลยีให้นะครับคือรับเทคโนโลยีมาจากบริษัทประเทศอังกฤษแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับบุคลากรของพวกเราเป็นคนต่อนะครับเมื่อเกิดความสําเร็จนะครับผมก็คิดว่าเรือลํานี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับของกองทัพเรือเองและก็ของประเทศชาติสอเห็นถึงศักยภาพในการต่อเรือของประเทศว่าในการต่อเรือขนาดใหญ่และมีความสลับซับซ้อนเนี่ยประเทศไทยเราสามารถจะทําได้ และจะทําได้ดีต่อไปในอนาคตครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านกองต่อเรือที่ดีมากนะครับทรงต่อเรือใบที่ใช้ในการแข่งขันเองนะครับแล้วสิ่งที่สําคัญที่เป็นพระหมหากรุณาที่คุณกับกองทัพเรือคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้นําแบบเรือนะครับเรือชุดต่อ9 1้านะครับมาจากประเทศเยอรมันก็เป็นพระหมหากรุณาที่คุณที่ ทางกองทัพเรือนะครับได้มีการต่อเรือสมัยใหม่ขึ้นมานะครับก็มีความภูมิใจและก็มีความปิติยินดีนะครับที่ได้ทํางานถวายพระองค์ท่านนะครับในสิ่งที่พระองค์ท่านมีความสนใจในด้านโดยเฉพาะในด้านการต่อเรือซึ่งสอดคล้องกับตัวผมเองที่ได้เรียนจบนะครับทางด้านวิศวกรรมต่อเรือมา